อ่าถ้าถ้าสบายดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกๆท่านอ่าถึงตอนนี้บ่าวเบียร์ช้างก็อาจะได้พาครอบครัวอ่าไปหาบ่าวบุญนำซึ่งมื้อนี้บ่าวบุญนำได้พาอ่าสาวตองเหลืองก็จะมีแม่เฒ่ามีแล้วก็สาวลีน้องเต่าน้องยงแล้วก็น้องจอมใจอ่ามาวังเวียงเนาะซึ่งเบียร์ช้างก็ดีใจอ่าตอนนี้พวกเรากำลังจะไปหาบ่าวบุญนำอยู่ที่บ้านพักเอื้อยแสงสุรีเนาะ อ่าเป็นอะไรอ่าไปติดตามรับชมพร้อมๆกันรับชมเนาะเอาตอนนี้อ่าพวกเราก็จะได้เริ่มไปแล้วเนาะไปเนี่ยนี่อันนี้ก็คือลูกของบ่าวเบียร์ช้าง
จ้าจ้าจ้า
นะ <laughs> เอาผู้ใดชนะทางหน้าลูก
ลูก
โอ้ยอันนี้คือข้าวตะโบแน่ <laughs> อุ้ยใส่กระเจแน่เพิ่นดีใจเนาะอ่านี่แหละกำลังกะเกียมเดินไปแล้วอืม <laughs> แบบนี้แหละแบบแบบไปสร้างก็ดีใจเนาะที่ว่าบ่าวบุญนำได้เดินทางมาแน่กำลังไปแล้ว
อิดอิดอิด
ฮะ
อิด
โอ้ไปกินข้าวยาม
กินนี่
อ่าหมู่มาเตสยะอ่าเจ้าเอ้าถูกต้องอ๋อใจรถเด้
นี่
อ๋อ
เจอแล้ว
ไปบัดนี้อ่ะ
เจอแล้ว มันเนอะขอเอาที่จับจับไทยโอเค
เออ เออไป
ไป
ไปเลย
ไปเลย
เออ
อุ๊บแม่รักจะคิดไปเลย
ไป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 
ไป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 
มืดแท้เนาะ
เออมืดมืด
ไปหาสาวลี่ไปหาน้องยงน้องเต้าแม่เท่ามีเด้อบ่พ่อ
แม่ล่ะ
แม่เท่ามีเด้อ
อ่าอ่าโอ้ไปค่ะรถเฮเนี่ยใจก็ขึ้นตังเบิ่งละ
ที่ฝุ่นหลายหลายพี่น้องทางก็สิเปื้อนหน่อยนึงบ่แม่นหน่อยนึงแล้วเนาะเปื้อนหลายนี่
อ่ะผักกุดจะเลยเปื้อน
อืม
แม่คนนี้จะตกที่บอก
สบายดีสบายดี
กินหมกแล้วกินหมกแล้วเจ็บเจ็บ ไปค่ะ
ใกล้สิฮอดแล้ว
จ้า เห่า
เอ้ยไอเบีย
นี่เลยเลย สามร้อยแล้วค่ะ
เอ้ยฮอดแล้ว
ลังกี่ฮอดกับลังกับลัง
ก็คือ บ้านพัก จำปาเฮืองนี่แหละท่านผู้ชม
ลัง เออหอดแล้
โอ้มาแล้ว
วโอ้รถ
สบายดี
สบายดี โอ้แม่เท่ามี
สบายดีไหมล่ะมี่สบายดีโอ้ยโอ้ย
สบายดี เด้แม่เท่ามีมาวังเวียง
เป็นไง
สบายดี
เจ้าสบายดี โดยโอ้กำลังเข้าพักบ่
เอออันทานกับหลานปาจิ
อ๋อเจ้า
อาบน้ำก่อนแล้วจึงสิกินข้าว
อันนี้ท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเอื้อแสงสุรีเจ้าของบ้านพักจำปาเฮืองอ่าอยู่ที่บ้านภูดินแดงเมืองเวียงแขวงเวียงจันทน์เนาะอันนี้ก็คือเพิ่นอ่ากำลังรับต้อนอ่าสาวตองเหลืองที่มากับบ่าวบุญนำเนาะแล้วก็สาวนุกนี่แหละอันนี้ก็คือครอบครัวของบ่าวเบียช้างอ่าที่ได้มา แม่นล่ะ
สามพุ่น
อ๋อเจ้าเข้าไปในเด้อ
เออเพราะว่า
เจ้า
อยากอาบน้ำก่อน อาบน้ำแล้วจึงสิกินข้าว
เจ้า อ๋อ เด้อสวัสดีสลี เอ้ยสบายดีนี่เพื่อนเพื่อนอีสานอยู่เทิงนี้ แม่นแล้ว นี่ โอ้ดีใจ เออเออ เจ้าเจ้า โอ้อันเป็นสองห้องบ่
เออเบอร์สองห้อง
อ๋ออันนี้ห้องป้าบุญนำมะ
อันนี้ให้บุญนำนอนนี้
อ่าอ่าเจ้าเจ้าเจ้า อ่า <laughs> นี่ สบายดีลูกสบายดี <laughs> สบายดีน้องจอมนี่แหละโอ้ยท่านผู้ชม เบียร์สร้างก็ดีใจนี่เอ้า
บ้านเบียร์สามอยู่นี่ก็ลูก
นี่ ลูกนี่ อันนี้น้องอันนี้น้อง <laughs> เออ เมื่อป่ะสนุก <laughs> สนุกก็ได้ยินเนาะ เอออันนี้ก็คืออ่าที่นอนเนาะ ที่นอน อันนี้ ที่นอนของสาวลีแล้วก็แม่ทอมี่ อ่าสาวลีกับแม่ทอมี่จะนอนอยู่นี่แล้วก็ส่วนเด็กๆก็สิสินอนนั่นเนาะ อ่าบางทีบ่าวบุญนำก็จะให้อ่า สาวลีนอนกับลูกแล้วก็น้องจอมใจกับสามีนอนนำกันเนาะสาวลีเนาะ สาวลีจะนอนวันไหน ตัวนั้นมักตัวนั้นบ่
สิสิซ่อนนั้นอาบน้ำก่อน
เออฮะอันไม่ต้องมีหยังเข้าห้องน้ำนี่
เออ
นี่แหละบ่าวบุญนำก็เดินทางมาแต่ไกล
มันน่ะสบายเลยเฮ้ย้
โอ
ไอ้ยมเบิ่ง
<laughs> นี่
อ่าเมทามีนอนนี้อ่าแล้วก็ซาลี่นอนพุ่นเนาะกับอีเต้าเด้ออันนี้สามคนนอนนี่เด้อ
อืม
เออนาทีเปิดห้องก่อน
<laughs> เมื่อไร
น้ำมองเมื่อย เมารถบ่
มอรถ
บ่เมาเลย
เก่งเนาะ
นี่แหละเอาโอ้โอ้มาจากโมงเสีย
อ้าวอ้าเธอเบิ่งกล้องมาเป็นอะไรอ้าเธอ
อ่าถ่ายวิดีโอมันจะเป็นแบบนี้
โอ้
แมนกันสั่น
อ้าเธอเห็นเห็นเห็นสองด้านเลย
<laughs> แมน
ป้าเพิ่นละมีเงินซื้อเนาะเบิ่ง
เฮ้ย
เอาเราเวลาเวลาเอาลงมันก็เห็นตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
<laughs> แมนเอาลงเห็นเลย
เออโอ้คักเนาะ
แมนแหละ
โอ้ยเพิ่นมีเงินซื้อตั้งสิบโอ้หน้าข้าวขนาดพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอ้ยจะได้ไปซื้อน้ำแท้ๆแล้วนี่น่ะ
แมนมีฟังก์ชันหลายเชียว
โอ้ยเพิ่นละมีเงินเนาะนี่
แต่ว่าคนมีเงินนี่มิด
อ
<laughs> คนบ่มีเงินในข้อมัดเหือนเลย
ื มพี่น้องเอ้ย ฟังก์ชันถ่ายวิดีโอ
<laughs> มัดโตเลย เออ
กันสั่นโอ้คักพี่น้องเอ้ยเนาะนี่
แม่น กันสั้นกันสั้น
สัดแจ๋วพี่น้องเอ้ย
อ่า หนึ่งพันแปดสิบ พี คูณหกสิบ
อ
เฟรม
ื
แม่น
มกันสั่นกันสั่น
ถ่ายได้โฟร์ เค
อ่าแบตแบตเตอรี่เท่าไหร่นี่
<laughs> แบตเตอรี่ สี่พันหกร้อยแต่ว่าซากอ่าสามนาทีเต็ม
โอ้บ่ สามนาทีเต็ม
สามนาทีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิ้นเป็นมือ
สุดละ
แม่น
โอ้
<laughs>
โอ้ <laughs> ตะเอียกนี่นะเนาะคักแท้ว่าเนาะ
ครับครับ
โอ้คักคักคักอ่ะ
งานเออนี่แหละตอนนี้บ่าวไปสร้างอากะได้มาฮอดกับบ่าวบุญนำและที่บ่าวบุญนำเดินทางมาแต่ไสยบุรี
โอเค ดีใจนำดีใจนำ อืม
แล้วก็นำพาพ่อทองเหลืองอ่ามาเยี่ยมยามถามข่าวเมืองวังเวียงนี่แหละอ่ามื้ออื่นก็พาเขาไปยามเบียร์ช้างเลยเนาะ
โดยโดยโดยมื่น
เออเออมื้ออื่นญาติเวลาไปยาม
โดยโดย
นี่สลีอีนำจะพาไปไปลิ้นเฮือนเบียร์ช้างเด้อมื้ออื่นเด้อ
มื้ออื่น
มื้อนี้กินข้าวนำกันอยู่นี้เนาะแม่เฒ่ามีเนาะอยากเห็นบ่เฮือนเบียร์ช้างน่ะอยากเห็นเอออยากเห็นเนาะเออนี่แหละ <laughs> ดีมุกดีใจอ่ะเด็กน้อยก็ดีใจลูกลูกดีใครแล้วบ่ดีแล้วบ่ใครน่ะ
ไข่
โอ้ยังน้องเต๋า
อืมเต่าบ่ได้
เต๋ายังไอเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะบ่ <laughs> ยี่เอ้ยสิแหละมื้อนั้นว่าสิมาบ่ได้มาเนาะสาลีเนาะอีสร้างมาก่อนเนาะอีสร้างขี่รถมาสองมือฮอด
สองมือฮอด
อืม เออสาลีสาลีคนงามได้มายามวังเวียงแล้วก็แม่เท่ามีคนงามเนาะ
อืมคนนี้คนงามเลย
แม่เท่ามี มื้ออื่นทาแป้งแน่เนาะ
อืมก็หักมีกับแป้งเอาไปมา
นี่ เห็นบ่
โอ้ยลืม
จะพาอันแม่เท่ามีไปเบิ่งขี้ตรึเห็นบ่มาเมื่อกี้เห็นบ่
เป็นเรื่องมาทีนี้
เห็น
เออยังจะพาเบิ่งอันตัวใหญ่ๆเบิ่งบอลลูนตัวใหญ่ๆได้
มื้ออื่นเนาะมื้ออื่น
เออจะพาไปอาบน้ำอยู่พุ่นจะพาไปเที่ยวเออ
พาไปเที่ยวฮู้น
อืม
อาบน้ำโดดโดดเลย
แม่นแล้ว โดดๆเลยไหมอาบน้ำเหรอวะยังอาบน้ำอาบน้ำแล้วกินข้าวเนาะ
ไอ้มันอิ่มแหละ
อิ่มแล้ว
เที่ยว
กินยัง
มาอะไรกินยังไงกินอัน
โอ้เมารถป่ะ
กินปูนดิ
ฮะ เออกินปูนเออเจ้า
เอาบัวเบีย บัวเบีย
อ่าท่านผู้ชมก็คือตามที่ท่านผู้ชมเห็นเนาะอันนี้ก็คืออ่าสาวพ่อตรงเรื่องได้เข้ามาอ่าเยี่ยมยามถามข่าวทางเมืองวังเวียงเพราะว่าบุญนำได้มาเวียกอยู่อ่าทางวังเวียงว่ามี เอฟ ซี อ่านัดเจอบ่าวบุญนำแล้วก็อยากเห็นอ่าสาวตรงเรื่องบ่าวบุญนำก็เลยนำเอาอ่าสี่สี่ห้าคนนี้มาเนาะเยี่ยมยามถามข่าวทางเมืองวังเวียงนี่แหละเนาะอ่าซึ่งบ่าวเบียร์ช้างจะพาท่านผู้ชมอ่าไปหาเจ้าของอ่าบ้านพักเพิ่นเนาะนี่แหละอุ้ยอะไรเชียว
โอ้ โอ้กูได้เข้ากองงามเลยเว้ย
อาบน้ำแล้ววะ อะไร นี่แหละเอ
แต่สั่งกองเลยนะเว้ย
อ แม่น
พุ่นอ่ะคนละคนเลยพี่น้อง
เออฮะอ่าตอนนี้เพิ่นก็ได้อาครัวกินบ่บ่ไอ้แสง
โดย
อันเฮ็ดกินแล้วบ่
กำลังสิเฮ็ดกิน
กำลังบ่อ๋อแม่ยังให้น้องช่วยได้บ่
โอ้ยเอาเอาแต่ผู้หญิงก็ได้ละ
อ๋อเอาแต่ผู้หญิงช่วยเนาะเพิ่นว่าโอ้
ผู้หญิงก็ได้แล้วเฮือนครัวหน่อย
นี่ เจ้าเจ้าเจ้าอันนี้ก็คืออ่าเฮือนครัวที่เราจะกินข้าวอยู่นี่เนาะอันนี้อันนี้แหละเพิ่นก็โอ้ยก็เป็นผู้หนึงผู้ใจดีมีบุญกุศลต่อชาวผู้ตรงเรื่องเอ่อคอยช่วยเหลือ
ๆเออ เออ
เนาะเพิ่นก็เคยซื้อวัตถุปัจจัยไปมอบให้ชาวตรงเรื่องเนาะก็หลายครั้งอยู่เนาะ
อ่า คนละไม้ละมือเล็กๆน้อยๆเบิ่งกัน
เออแม่นล่ะ อืมแม่นล่ะโอ้อันนี้ก็คือน้องชายเนาะสบายดีเจ้าเจ้าเออดีมูดีใจนี่มื้อนี้ก็เอ้ยแสงก็คำนำฮับตอนสาวตองเหลืองมาสุขุสุคนที่มาเยี่ยมยามกำลังจะแต่งกินทำผสม
เบิ่งแย่งกัน เออก็แต่งกินก่อน
เออแม่นล่ะเออ
นางเล่นโลด
เนาะเอาสำหรับคลิปนี้อ่าบ่าวช้างก็อ่ามีเพียงเท่านี้เนาะกับเอ้ยแสงสุรีมีอย่างก็ฝากไปติดตามซองของเอ้ยแสงสุรีเด้อแสงแสงสุรีอ่านั่นแหละก็ซื้อซอง
สาววังเวียง
อ๋อแสงสุรีสาววังเวียงเนาะอ๋อเจ้า
เลยเลยเลย เอา
จังซี่เลยท่านผู้ชมเนาะอ่าเพิ่นก็ตั้งมุกตั้งใจเนาะอ่าได้ยินว่าบ่าวบุญนำมาวังเวียงแล้วโอ้ก็โทรหาบ่าวบุญนำเออมายามเอ้ยเด้อจ้ะเนาะ
ต้องมาหากันแหล้วเนาะแม่ว่าฮักแพงกันเด้บ่ต้องไปทางอื่นละหน่อยก็ยาอยู่นำกันนี่มันสบายใจ
เออ แม่นล่ะ แม่นล่ะ เจ้าเจ้าเนาะ
โดยโดย
เอาบ่มีหยังแล้วเนาะเอ้ยขอกล่าวคำว่า
โอเค
สบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย.